ในแนว สปริงเกอร์หรือว่าแนวที่เป็น ท่อให้น้ำนะครับก็จะอยู่ในร่องกลางนะครับส่วนร่องที่เราจะใช้งานก็คือร่องนี้ นะครับร่องนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมาดู ร่องที่เราให้น้ำนะครับแล้วก็จะมีร่องตรงนี้ก็คือ ร่องตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็น พื้นที่ในการใช้งานก็คือใช้รถผ่านได้ ใช้รถซาเล้งหรือว่ารถอะไรก็ได้นะครับที่เรามาเก็บหน่อ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับในการ จัดการก็คือระบบก็คือตรงนั้นก็คือร่องน้ำ ร่องน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็พอพอที่จะเก็บน้ำให้ไผ่ได้กินได้ด้วยนะครับไผ่สะดิ้งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องออกหน่อ เรื่องการให้หน่อนี่เขาถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย นะครับเขาจะให้หน่อดีมากๆนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เราเก็บหน่อ ส่วนที่เราเก็บหน่อนะครับหน่อก็จะขึ้นเยอะนะครับนี่ครับอย่างเงี้ย หน่อขึ้นเยอะมากนะครับนี่คือระบบการจัดการ เรื่องของน้ำ นะครับ สวยมาก ร่องน้ำนะครับแล้วก็ร่องตรงนี้ เป็นร่องที่เรา เอารถซาเล้งเข้ามาเก็บหน่อ ถามว่าตรงนี้ก็เป็นร่องอีกเหมือนกันนี่ครับนี่ร่องร่องตรงนี้เราจะทำเป็นร่องลักษณะแบบนี้ไว้นะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับระหว่างร่องกับ กับถนนกับต้นนี้ก็จะห่างกันประมาณหนึ่งเมตรนะครับในส่วนนี้ นี่ครับในส่วนนี้กับตรงนี้ก็คือห่างกันประมาณหนึ่งเมตร นะครับก็จะประมาณนี้ ต้นมันไม่สูงนะครับ ต้นมันไม่สูงมากครับไผ่สะดิ้ง ต้นเขาไม่สูง ไม่โตมากนะครับก็จะประมาณนี้ ก็คือเขาจะไม่ใช่ว่าเป็นลำใหญ่แบบแบบไผ่เลี้ยงทั่วไปนะครับ ชนิดที่เขาเป็นแบบลำใหญ่แล้วต้นสูงไม่ใช่ ของเรานี่จะเป็นสายพันธุ์ที่ต้นเตี้ย แล้วก็ให้ผลผลิตดีต้นเล็ก ต้นเล็กบางคนบอกว่าหน่อเขาเล็กมากไปไหมไม่ไม่มากนะครับนี่ครับหน่อเขาไม่ไม่มากไม่เล็กมากนะ นี่ครับหน่อใหญ่เห็นไหม หน่อใหญ่เขาก็มีนี่ครับนี่ครับประมาณนี้ เขาก็มีนะครับหน่อใหญ่ไม่ใช่ไม่มีนะครับ คือคือหน่อเขาบางบางหน่อเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าลำต้นเขานะครับ อันนี้ก็คือ การปลูกไผ่สะดิ้งแบบอาชีพ แบบมืออาชีพทำให้เป็นอาชีพ ขายหน่อตลอดทั้งปี ให้ผลผลิตดีตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ เกษตรกรเราต้องการต้องการอยู่แล้วนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่ อยากจะปลูกเพื่อสร้างอาชีพ ให้ลูกหลานหรือว่า ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับก็ได้เลยสำหรับการปลูกไผ่สะดิ้งแบบ เป็นมืออาชีพ แบบจริงจังนะครับ เอาจริงเอาจังกับการทำแล้วก็ ผลผลิตที่ได้มาก็แน่นอนนะครับ นี่ครับ หญ้าก็จะไม่ขึ้นแล้วล่ะตรงนั้น นะครับในส่วนนั้น นี่ครับ สวนเราจะเน้นเรื่องของหน่อ นะครับผลิตหน่อให้ได้จำนวนละเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อวันก็ว่ากันไปว่าเราจะเก็บ วันเว้นวันหรือว่าวันต่อวัน ระบบน้ำในช่วงนี้ก็คงไม่เท่าไหร่นะครับถึงเราจะทำสปริงเกอร์ไว้ก็ไม่เท่าไหร่ การจัดการตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ สำหรับท่านที่สนใจต้นพันธุ์หรือว่าสอบถามต้นพันธุ์ก็เหมือนเดิมนะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลยครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ย้ำว่า ต้นจริง ที่ให้ผลผลิตของเรา ที่ให้ผลผลิตได้จริงก็คือเขาจะไม่โตนะเขาจะไม่ต้นไม่ใหญ่เหมือนเหมือนไผ่ทั่วไป นะครับไผ่สะดิ้งเราจะมี ลักษณะพิเศษก็คือต้นเตี้ย ต้นเล็ก หน่อกำลังดีนะครับกำลังขายดีๆนี่แหละ กำลังนิยมนี่แหละนะครับก็คือมันไม่ใหญ่มาก ครับต้นพันธุ์นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ